มันมีกระแสกลับมาว่าทั้งเราทั้งคู่เกาเหลากันเพราะว่าเห็นช่วงเนี้ยมีนไม่ค่อยลงรูปปุ๊กลุกมีนก็เลยบอกว่าไม่กินเส้นกัน
<chuckles> ไปดูใหม่ได้นะคะไอจีมินนี่รูปเยอะมากบางทีเป็นรูปไม่แต่งหน้าไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะมินว่าข่าวแบบนี้เลิกเถอะเพราะจริงๆเราสองคนไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ผิดใจกันเนาะ มินไม่รู้ว่าข่าวมาจากไหนแล้วก็เราสองคนก็จริงใจต่อกันมาตลอดแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากันเลยค่ะก็ไม่ว่าข่าวจะเขียนออกมายังไงต้องยืนยันว่าเราก็มั่นคงแล้วก็ดูแลกันและกันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่บางทีเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดก็ ปล่อยให้พูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคุยกันเรื่องข่าวบ้างไหมครับเวลาแบบมีกระแสออกมาอะไรแบบนี้
โอ๊ยมินกับปุ๊กแทบจะไม่คุยกันเรื่องข่าวเลยค่ะคือไม่ใส่ใจอะไรที่คนอื่นพูดเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเราสองคนเป็นไงแล้วก็ เราให้กำลังใจกันเรื่องงานเรื่องแบบเจอหน้ากันคุยแต่เรื่องละครค่ะ สอนแต่ละครอะไรอย่างเงี้ย
คุยเรื่อง
เรียกว่าข่าว
เพราะว่าพวกเราไม่
งาน
ไม่ได้ทำให้หวั่นไหวเลยใช่ไหมคะ
ค่อยมีเวลาว่างแบบ
ไม่อะคือเรารู้สึกว่ามันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรที่เราสองคนไม่ได้รู้สึกว่ามันเหลือบ่ากว่าแรงอะแล้วเราสองคนก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากเราก็มันไม่ใช่ความจริงเราก็ไม่รู้จะไปแบกทำไมด้วยค่ะ
ตัวปุ๊กลุกพอทราบกระแสไหมครับว่ามันมีข่าวว่าเหมือนว่าเราแย่งงานกันก็เลยแบบไม่กินเส้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ปุ๊กว่าไงคะ
จริงๆบอกว่าไม่ได้แบบรู้สึกอะไรเลยอะค่ะ
แย่งอะไร
เพราะว่าส่วนตัวแล้วเราคุย เขาเรียกว่า FaceTime คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกว่า เราอยู่ด้วยกันจนเราแบบไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วก็มันมีข่าวแบบนี้มาบ่อยเนาะ
บ่อยมากตั้งแต่เริ่มคบกันแรกๆเลยอะ
จนเราแบบว่า <chuckles> จนตอนแรกๆอาจจะถาม ตอนหลังก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะคุยกันตลอดค่ะ
ข่าวเยอะๆมันไม่ได้บั่นทอนคู่เราเลย
ไม่ เจอกันทุกอาทิตย์เนาะ เจอกันวันอาทิตย์บ้าง หรือว่าบางทีก็ FaceTime คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้ออกสื่ออะไรอย่างงี้
ไม่ได้ออกสื่อคือบางทีเราต้องบอกก่อนว่าเราสองคนเวลาคุยกันเนี่ยเราจะเป็นตัวของตัวเองมากแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะออกสื่อเลยค่ะคือออกไปก็ประจานแล้วออกมาปุ๊บก็จะแบบช่วยดูหน้าหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยมินก็จะเอาไม่ลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ออกสื่อ <chuckles>
แต่ตั้งแต่คบกันมาเคยมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกันแบบ
เลย
หรืองอนกัน
งอนอะไรเงี้ยมี
งอนกันบ้างไหม
อะไรไหม
บ้างไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ถือว่าวันนี้สยบข่าวได้เลยกับพวกที่เมาส์กลับมาเกาเหลา
คว่ำชามเกาเหลาไปเลยค่ะ
ไม่มีชามโตไม่มีชามเล็กเนาะ
ไม่มีชามใหญ่ชามเล็กชามน้อยที่ไหนแน่นอนค่ะเลิกพยายามได้แล้ว ได้ค่ะ
โอเคค่ะ